สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมเป็นอย่างดีเลย สำหรับท่านใดที่ต้องการติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม ท่านสามารถเข้ามาที่ Facebook เพจร้อยดาวกระทบดวงได้ครับ สำหรับลัคนาราศีที่จะกล่าวถึงนั้นก็จะเป็นลัคนาราศีมังกรครับ แต่จะเป็นคำพยากรณ์ในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็จะขอเข้าเรื่องในหมวดของการพยากรณ์เลยครับ ดวงชะตาของตัวท่านเองนั้นยังดีที่มีดาวสุภเคราะห์นั้นโคจรพาดผ่านลัคนานะครับ จึงส่งผลทำให้ความก้าวหน้าโอกาสดีๆกำลังมาเยือนได้ มักมีคนช่วยเหลือ ชื่อเสียงเกียรติยศจะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดี แต่ตรงที่ว่าดาวบาปเคราะห์นั้นยังทำมุมขนาบหน้าขนาบหลังลัคนาราศีมังกร ในมุมนี้จะส่งผลทำให้ชีวิตของตัวท่านเองนั้น มักจะยังเหนื่อยแล้วก็ยังมีภาระได้ด้วยครับ บางทีควรจะระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ความเจ็บป่วย อุบัติเหตุเอาไว้บ้าง ดาวอังคารนั้นได้โคจรเข้าสู่ภพที่เรียกว่าสหัชชะเพื่อนฝูง ในมุมนี้ตัวท่านเองหากจะเข้าหาสังคม หรือจะติดต่ออะไรก็ตามแต่นะครับ บางทีต้องระวังขัดแย้งกับคนรอบข้าง จะเป็นตัวกลางให้กับใครก็ต้องระวัง ฉะนั้นอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนรอบข้างไว้ให้มากนะครับ บางท่านก็ถูกคนรอบข้างเบียดเบียนได้ และยังมีดาวบาปเคราะห์นั้นไปขนาบหน้าขนาบหลังภพที่เรียกว่าพันธุ ในมุมนี้จะส่งผลทำให้ตัวท่านเองนั้น อาจจะมีดวงเดินทางเกิดขึ้น หรือบางท่านมักจะมีดวงโยกย้าย ต้องระวังเรื่องยุ่งยากใจภายในครอบครัว หรืออาจจะมาจากญาติพี่น้องก็เป็นได้ครับ สำหรับวาสนาเรื่องการเงินการทองของลัคนาราศีมังกรนั้น โดยมากดาวบาปเคราะห์โคจรพาดผ่านภพที่เรียกว่าการเงิน จะส่งผลทำให้การเงินของตัวท่านเองนั้น มักมีภาระมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะเลยครับ บางท่านก็มักมีรายจ่ายรอบด้านซะเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นมาจากคนรอบข้าง หรือเสียเงินไปกับเรื่องภายในครอบครัว บางท่านก็เสียเงินไปกับบุตรหลานบริวารได้ด้วยครับ แต่ยังดีนะครับที่ดวงชะตาของตัวท่านเอง ยังมีดาวสุภเคราะห์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ยังสัมพันธ์ดาวการเงินบ้าง จึงส่งผลทำให้วิถีชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนั้น ก็ยังพอที่จะดำเนินไปได้ครับ แต่ตัวท่านเองก็ควรบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการเงินให้ดีๆครับ เพราะว่าภาระค่าใช้จ่ายของตัวท่านเองนั้นค่อนข้างมาก ต่อไปจะเป็นวาสนาเรื่องการงานของลัคนาราศีมังกรครับ วาสนาเรื่องการงานดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพกรรมะการงาน ในเดือนนี้โคจรได้ตำแหน่งเกษตรนับว่ามีความเข้มแข็งนะครับ จึงส่งผลทำให้การงานของตัวท่านเองมักมั่นคงเข้มแข็งตั้งมั่นได้ มีโอกาสที่จะพบโครงการใหญ่ๆเข้ามา รวมถึงการงานยังมีความก้าวหน้าตัวท่านเองยังมีชื่อเสียงที่ดี มีโอกาสที่จะขยับขยายงานเกิดขึ้นได้ครับ แต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วจะเป็นช่วงที่ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพการงานนั้นได้โคจรเข้าสู่ภพลาภะมีพฤหัสบดีโยกหน้า ในมุมนี้จะส่งผลทำให้การงานของตัวท่านเองนั้นมักมีความสะดวกสบาย มักมีคนช่วยเหลือ บางท่านก็มีโอกาสที่จะได้ทำงานเสริม โดยรวมแล้วถือว่าการงานยังมีความก้าวหน้าได้เป็นอย่างดีครับ ส่วนดาวพระราหูนั้นเป็นดาวบาปเคราะห์ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นยังโคจรเล็งดาวพระศุกร์ จึงส่งผลทำให้การงานระวังจะเดือดร้อนเรื่องบริวารหรือบางทีมีศัตรูหรือคู่แข่งขันเข้ามาครับ บางท่านต้องระวังการขัดแย้งกับคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมอาชีพได้ด้วยครับ สำหรับตัวท่านเองที่ค้าขายโดยมากการค้าอาจจะมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆในระยะนั้นได้ครับ แต่ว่าสภาพคล่องทางด้านการค้าอาจจะดูเรียบๆครับสำหรับในเรื่องความรักของลัคนาราศีมังกรนั้น โดยมากสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ท่านก็จะมีโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกับคู่ครองมากขึ้น ดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความรัก เป็นดาวแห่งความสดใส โคจรได้ตำแหน่งดาวเกษตร ความสดใสทางด้านความรักยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ดูเหมือนว่าอุปสรรคในชีวิตท่านเนี่ยบางทียังมีพอสมควร อาจจะส่งผลทำให้ตัวท่านเองนั้นมักไม่ได้คิดถึงเรื่องความรักมากเท่าไหร่นัก จึงทำให้ความสดใสทางด้านความรักบางทีอาจจะดูเงียบเหงาไปสักนิดครับ สำหรับท่านที่ยังโสดหรือยังไม่มีคู่ครองนั้น โดยมากท่านยังพอที่จะมีโชคทางด้านความรัก และคนที่ต้องโฉลกสำหรับตัวท่านเองในเดือนนี้นะครับ โดยมากอาจจะเป็นเพื่อน หรือคนรู้จักคนคุ้นเคยนะครับ หรืออาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการงานการเรียนกันมาก่อนก็เป็นได้ครับ สำหรับลัคนาราศีมังกรนั้นคงมีเพียงเท่านี้ครับ